ฟูกวก เมืองท่องเที่ยวใหม่ของเวียดนาม ที่อลังการกว่าที่คิดไว้มาก เพราะทุกอย่างเขาทำขึ้นมาใหม่หมดเลย การเที่ยวฟูกวกจะขอแบ่งง่ายๆเป็นสองฝั่ง ฝั่งเหนือวินวันเดอร์จะมีพวกสวนสนุก อควาเรียม สวนสัตว์ แกรนด์เวิลด์ เมืองจำลองเวนิส เหมาะกับครอบครัวและเด็กๆ ฝั่งใต้ ฝั่งของ Sunset Town จะเป็นเมืองอารมณ์เมดิเตอร์เรเนียน มีกระเช้า มีสะพานจูบ มีร้านนั่งกินดื่ม เหมาะกับหนุ่มสาวคู่รัก ถ้าวางแผนเที่ยวดีๆเนี่ย เราสามารถเที่ยวได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ เพราะไม่ไกลกันนั่งรถไปประมาณ สี่สิบ นาทีก็ถึง แต่ทริปนี้เรามีเวลาจำกัด จึงจะพาทุกคนไปเลยฝั่งใต้กันเป็นหลักแบบจัดเต็ม สาม วัน สอง คืนเราพักทั้งสองคืนที่โรงแรม New World Phu Quoc Resort รีสอร์ทหรูริมชายหาดที่มีห้องพักพูลวิลล่า สาม ห้องนอน เป็นส่วนตัวมากๆ เหมาะกับการมาเที่ยวกับแก๊งเพื่อนหรือมากับครอบครัวสุดๆ บอกเลยว่าที่นี่ทำเลดีมากๆ เพราะเขาอยู่ติดเข็มบีชเลย มีทางเข้าชายหาดส่วนตัว นอกจากนี้ยังใกล้ซันเซ็ตทาวน์มากๆเลยนะ นั่งแกร็บแค่สิบนาทีเท่านั้นซันเซ็ตทาวน์เป็นเมืองใหม่ให้อารมณ์เมดิเตอร์เรเนียน มีไฮไลท์ก็คือสะพานจูบที่คนสามารถเดินจากสองฝั่งมาจุบกันได้ นอกจากนี้ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก มีร้านกินดื่มชิล เป็นสถานที่ที่เหมาะกับหนุ่มสาวคู่รักมาเดินเล่นสุดๆ เราแนะนำว่าให้มาในช่วง สี่โมงเย็นเป็นต้นไป เพราะจะเป็นช่วงพระอาทิตย์ตก เมืองจะสวยมากๆ แต่ถ้าจะถ่ายรูปมุมฮิตๆเนี่ยอาจจะเจอทัวร์จำนวนมหาศาลนะคาเฟ่สุดปัง วิวสวย มีที่นั่งถึง สาม ชั้นเลย ในร้านเขามีขายทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ช่วงเย็นๆตรงนี้สามารถที่จะนั่งชมพลุการแสดงจากมุมหลักๆของคาเฟ่ได้ด้วย แต่ถ้าใกล้หนึ่งทุ่มแล้วเราจะไปนั่งเนี่ยเขาจะมาเก็บตังค์เพิ่มนะ ซึ่งราคาของการนั่งก็จะพอๆกับการซื้อบัตรที่หน้างานเลย เราสั่งกาแฟไปสองแบบก็คือเป็น Egg Coffee แล้วก็เป็น Sparkling Berry Coffee โชว์เจ็ตสกีน้ำ โชว์นี้จะเป็นโชว์เปิดงานของตัวงานจุดพลุ Sunset Town ที่มีทุกวัน โชว์นี้เราประทับใจมาก เพราะว่าไม่ได้คาดคิดมาก่อน เป็นการแสดงที่มีนักแสดงใต้น้ำระดับแนวหน้าของโลกถึง ยี่สิบสี่ คน ซึ่งเขาบอกว่าในนี้จะมีทั้งแชมป์โลกเจ็ตสกี flyboard มาแสดงกายกรรมต่างๆ ประกอบเอฟเฟกต์เลเซอร์พลุอลังการสุดๆ จากนั้นเราก็นั่งรถ buggy ไปที่ตลาดกลางคืนของฝั่ง Sunset Town VinFest Night Market ตลาดกลางคืนที่นี่มีครบทั้งร้านกิน ร้านดื่มจริงจังไปจนถึงร้านขายของกินเล่นเลย ที่สำคัญคือที่นี่มีซูเปอร์มาร์เก็ต ถ้าใครที่จะมองหาของฝากต้องรีบซื้อเลยนะคะ เพราะพวกร้านซูเปอร์มาร์เก็ตในฟูกวกเนี่ยหายากมากๆ เราซื้อตั๋วมาเป็นตั๋วฮอนทอม cable car บวก lunch ราคา หนึ่ง ล้านดอง หลังจากที่ซื้อตั๋วแล้วเราจะได้นั่ง cable car ที่ยาวที่สุดในโลก เขาบอกว่ายาวถึง แปด กิโลเมตรเลย ซึ่ง cable car นี้เราจะนั่งจากตัวเมืองเนี่ยไปสู่เกาะฮอนทอม เพราะว่าเราจะนั่งไปที่ซันเวิลด์ฮอนทอมกันค่ะ เขาบอกว่า cable car นี้ที่สามารถสร้างได้ยาวที่สุดในโลก เพราะมันวางเสาอยู่บนเกาะต่างๆ ที่อยู่ระหว่างตัวของเมืองไปสู่เกาะฮอนทอมนั่นเอง ซึ่งตัว cable car นี้จะทำให้เราได้เห็นวิวของทะเลฟูกวกที่สวยมากๆ และได้เห็นวิถีชาวบ้านชาวประมงของฟูกวกด้วยนะ เป็นสวนสนุกที่ตั้งอยู่บนเกาะฮอนทอม ซึ่งเกาะนี้จะเป็นพื้นที่ของซันเวิลด์ทั้งหมดเลย ตัวการเดินทางในเกาะเนี่ยเขาจะมีรถ buggy พาไปส่งตามจุดต่างๆในเกาะ เช่นสวนน้ำอาควาโทเปีย จุดชมวิวเอ็กโซติกวิลล่า ร้านอาหารแมงโก้บุฟเฟ่รวมไปถึงพาไปหาดชาวบีชด้วย Exotic Villa บริเวณนี้จะเป็นโซนเครื่องเล่นที่ไม่เปียกน้ำ จะมีทั้ง Eagle Eye เป็นหอชมวิว สามร้อยหกสิบ องศารอบเมือง รวมถึงรถไฟเหาะไม้แห่งแรกของเวียดนาม น่าเสียดายมากตอนที่เราไปรถไฟเหาะเขากำลังปิดปรับปรุงประจำปีพอดี เรามีโอกาสได้แวะไปชมซันโตพอร์ต เป็นเมืองสร้างใหม่สไตล์ซานโทรินีที่ยังสร้างไม่เสร็จ แต่รู้สึกได้เลยว่าถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยต้องเป็นเมืองที่สวยมากๆ เพราะบรรยากาศมันต่างจากตรงซันเซ็ตทาวน์เลยอควาโทเปีย สวนน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟูกัว สวนน้ำนี้เราว้าวมากๆ เพราะเขามีเครื่องเล่นมากถึง ยี่สิบสอง เครื่องเล่น เป็นสวนน้ำที่มีเครื่องเล่นครบทุกเลเวลเลย ทั้งสำหรับเด็กและสำหรับผู้ใหญ่ ถ้าไปดูในเครื่องเล่นเนี่ยเขาจะบอกไว้เลยนะ ว่าแต่ละเครื่องเล่นส่วนสูงเท่าไหร่ถึงจะสามารถเล่นได้ เป็นสวนน้ำที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย แนะนำให้เผื่อเวลาเล่นไปเลยหนึ่งวันเต็มๆ เรามาเช่ามอเตอร์ไซค์ขับเที่ยวรอบเมืองซันเซ็ตทาวน์กันต่อ เป็นกิจกรรมที่เหมาะมากๆสำหรับใครที่มีเวลาและชอบถ่ายรูปกับมุมสวยๆของเมือง เพราะซันเซ็ตทาวน์เหมือนจะเป็นเมืองเล็กๆ แต่ด้วยความที่มันเป็นเนินเขาทำให้เหนื่อยมากๆ การจะตามหาจุดถ่ายรูปสวยๆที่เห็นตาม ไอ จี เนี่ยต้องใช้เวลามาก ราคาอยู่ที่ สอง ชั่วโมง สองแสนหกหมื่น ดอง จริงๆ เท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยมีราคาที่ถูกกว่านี้นะ รวมถึงมีแบบเหมาจ่ายรายวันด้วย ลองค้นหาหรือต่อราคาดูได้นะบาริสต้าบอกเราว่าคาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่ที่ฮิตมากๆของคนไทย ตัวร้านน่ารักมาก เป็น feel คาเฟ่เก๋ๆ มีที่นั่งไม่เยอะ และคนก็ไม่เยอะเหมือนกัน สามารถมานั่งชิลๆนั่งทำงานได้ เพราะเขามีปลั๊กให้ชาร์จไฟด้วย ร้านนี้เราสั่งไปสองเมนู คือ Coconut Milk Coffee ราคา ห้าหมื่น ดอง และลิ้นจี่ with Rose Tea ราคา หกหมื่น ดองเรานั่งแกร็บมาตรงหาดบริเวณตอนกลางของฟูกวก หาดนี้เป็นหาดที่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำทะเลใสราวกับคริสตัล ทรายขาวนุ่มมีทัศนียภาพที่สวยงาม ช่วงเช้าๆบ่ายๆเนี่ยจะเหมาะกับการมาทำกิจกรรมต่างๆ เช่น พายเรือพายัก เจ็ตสกี หรือเล่นวอลเลย์บอลชายหาด ส่วนช่วงเย็นๆจะเป็นหาดที่เห็นพระอาทิตย์ตกด้วย เหมาะกับการมาพักผ่อนชิลๆสุดๆปิดท้ายวันด้วยตลาดกลางคืน original ของฟูกวก ฟูกวก Night Market ขึ้นชื่อเรื่องมีร้านอาหารทะเลเยอะมากๆ รวมๆเรารู้สึกว่าอาหารหน้าตาคล้ายๆกัน ราคาก็ไม่ต่างกันมาก เราเน้นดูร้าน local ร้านที่คน local หรือคนเกาหลีกินเยอะๆ น่าจะถูกปาก อีกหนึ่งสิ่งสำคัญของตลาดนี้ก็คือการแวะซื้อเครื่องประดับมุกนะ เพราะราคาดีมากวันสุดท้ายก่อนกลับไทย เราขอแวะเที่ยวเข็มบีชชายหาดตรงหน้าโรงแรม สำหรับเราถือว่าเป็นหาดที่สวยที่สุดของฟูกวกแล้ว หาดทรายขาวละเอียดมากๆ หาดนี้ถือว่าเป็นศูนย์รวมความหรูหราของฟูกวกเลยนะ เพราะมีทั้งหาดทรายสีขาวบริสุทธิ์ และรีสอร์ทระดับโลก มีพวกร้านอาหารริมชายหาดสุดหรู beach club เก๋ๆด้วยเป็นอีกหาดหนึ่งที่ถูกเรียกว่าอัญมณีแห่งเกาะฟูกวกเลย เพราะน้ำทะเลของหาดนี้มีสีฟ้าที่สดใสมากๆ และยังมีทรายที่ขาวละเอียดด้วย ซึ่งชายหาดแห่งนี้จะโดดเด่นเรื่องเต็มไปด้วยกิจกรรมทางน้ำต่างๆ และที่สำคัญคือมี Highland Cafe เป็นร้านกาแฟชื่อดังของเวียดนามที่มีสาขาเยอะมากๆ เปรียบได้กับ Starbucks ของบ้านเราเลย ซึ่งสาขานี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ใครที่ชอบการถ่ายรูปเนี่ยต้องมา เพราะว่าวิวปังสุดๆ เพราะเขาตั้งอยู่ที่ริมหาดสาวบีชเลย ฟูกวกเป็นเมืองที่เราประทับใจกว่าที่คิด มีหาดสวย มุมถ่ายรูป คาเฟ่ปั ง และมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆ จนแทบจะเก็บไม่หมด ที่สำคัญคือถูกมากๆ ค่ากินค่าอยู่ทั้งทริปเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนเลยนะ ถ้าใครยังลังเลอยู่ลองดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ